ภารกิจในวันนี้เราจะไปชมภาพบรรยากาศกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ร่วมกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR จัดการอบรมการก่อสร้างบ้านดินรุ่นที่ 1 ให้กับประชาชนที่สนใจ ภายในฐานปฏิบัติการมูจ้าประเทศซูดานครับ
เพื่อเป็นการเผยแพร่และขยายผลในการก่อสร้างบ้านดิน กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้มีการจัดอบรมการก่อสร้างบ้านดินขึ้น ภายในฐานปฏิบัติการ โดยความร่วมมือระหว่างกองพันทหารไทย กับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR จัดการเปิดอบรมการก่อสร้างบ้านดินรุ่นที่ 1 ขึ้น โดยผู้เข้าร่วมรับการอบรม จะมาจากประชาชนในพื้นที่เมืองต่างๆ ในแคว้นดาฟู สำหรับการอบรมจะมีด้วยกัน 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเป็นการเตรียมดินและส่วนผสม ที่จะผสมดินให้มีความแข็งแรง รวมทั้งผสมดินเพื่อเตรียมไว้สำหรับการฉาบอีกด้วย จากนั้นจะนำดินมาเทลงในแบบทำเป็นอิฐดินดิบ ตากแดดให้แห้ง เพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อไป และเมื่อได้ก้อนอิฐดินแล้ว จะเข้ามาสู่ส่วนที่ 2 โดยเริ่มจากการวางผังบ้านทำฐานราก พร้อมทั้งเพิ่มเทคนิคการก่ออิฐดิน และการฉาบให้มีความแข็งแรงสวยงาม ต่อจากนั้นเป็นส่วนสุดท้าย คือการทำโครงหลังคา ซึ่งจะแตกต่างจากหลังคาที่ผู้รับการอบรมได้เห็นมา โดยโครงสร้างจะทำด้วยไม้ไผ่ และจะใช้หญ้าในพื้นที่ทำเป็นหลังคา การปฏิบัติของผู้รับการอบรม ต่างช่วยกันทำและเก็บความรู้ให้มากที่สุด เพื่อที่จะสามารถสร้างบ้านดินได้จริงตามที่ต้องการ นอกจากการอบรมการก่อสร้างบ้านดินแล้ว กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ยังมีการจัดกิจกรรม ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนภาษา วัฒนธรรม รวมทั้งการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างผู้รับการอบรมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพลเรือน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ทำให้เกิดมิตรภาพ และความเป็นกันเอง ระหว่างทหารไทยกับผู้รับการอบรมเป็นอย่างมาก ในช่วงท้ายของการอบรม ยังมีการแลกเปลี่ยนเทคนิคการก่อสร้างบ้านดินในพื้นที่ เพื่อที่จะได้แก้ไขในการสร้างบ้านดินได้อย่างเหมาะสม และเน้นการใช้วัสดุในท้องถิ่น ไม่ทำลายธรรมชาติ รวมทั้งการทำที่พักอาศัยให้ถูกสุขลักษณะอีกด้วย จากนั้นเป็นการมอบใบประกาศและภาพถ่ายให้กับผู้รับการอบรม รวมทั้งอุปกรณ์การก่อสร้างบ้านดิน ซึ่งผู้รับการอบรมต่างกล่าวขอบคุณ และชื่นชมในส่วนต่างๆในการอบรมในครั้งนี้ และจะนำสิ่งที่ได้รับการอบรมไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด จากการอบรมการก่อสร้างบ้านดินในรุ่นที่ 1 ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และ
ชาติประจำปี 2550